ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นกเอาวิธีการดูแลไม้อวบน้ำนะคะฮาโวเทียมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าฮาโวเทียนะคะ นี่นะคะ ฮาโวเทีย เป็นพืชอวบน้ำนะคะ ถูกจัดอยู่ในคนละวงกับแคคตัสที่เราชอบกันนะคะ ฮาโวเทียถูกจัดอยู่ในวงเดียวกันกับพวกว่านหางจระเข้นะคะ เขาจะคล้ายๆกับว่านหางจระเข้นะ ในบางชนิดนะคะ ในบางสายพันธุ์นะ แล้วก็จัดเป็นประเภทย่อยออกมา ต่างหากอีกเรียกว่า ฮาโวเทียมีพื้นถิ่น คือแยกย่อยมาจากว่านหางจระเข้ที่เรารู้จักกันนะคะ ให้ชื่อว่าฮาโวเทียนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนเขาก็ชอบแคคตัสมากกว่า นะคะ การให้แดดนะคะฮาโวเทียที่ดีควรจะเป็นแดดที่ตรงๆช่วงเช้านะคะ แดดตรงๆช่วงเช้านะคะ ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดแรงๆในช่วงบ่าย คืออาจจะลองหามุมบ้านนะคะ ที่มีแดด ส่องถึงไม่เกินเที่ยงอะค่ะ โดยเอาแค่ให้แดดเต็มช่วงเช้าๆพอนะคะ ก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าโดนเยอะนะคะ ก็จะทำให้สีผิวของเขาเนี่ยค่ะ จากสีเขียวนะคะ จะกลายเป็นสีแดงดำไปเลยนะคะ ก็คือไหม้นั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆมีโรงเรือนนะคะ แบบนี้สามารถโดนแดดได้ทั้งวันโดยตรงนะคะ โดยพรางแสงด้วยสแลน ลดแสงลงนะคะ สัก 60-70% นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวัง การที่ให้เขาโดนแดดแรงช่วงบ่ายตรงๆอาจจะทำให้ใบไหม้อย่างที่นกบอกนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ พอใบไหม้เนี่ยจะกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ ก็ ฮาโวเทียต้องการแดดแต่ไม่ใช่แดดร้อนๆแรงๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงบ่ายนะคะ ก็ คือถ้าไหม้แล้วมันจะช่วยอะไรไม่ได้นะคะ อาการจะหนักมาก ยากที่จะรักษานะคะ จริงๆแล้วในบรรดาไม้อวบน้ำทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดแล้วก็แคคตัสเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะฮาโวเทียสามารถเลี้ยงในแดดที่ น้อยๆได้ดี หรือเลี้ยงในร่มก็ได้นะคะ คือเลี้ยงในร่มในบ้านเราก็ยังได้นะคะ สัก 2-3 วันก็ไปโดนแดดช่วงเช้าทีหนึ่งนะคะ ก็ได้นะคะ ก็สีเขาก็จะออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโดนแดดหนักหน่อยนะคะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นสีแดงไหม้ไปเลยนะคะ ก็เลี้ยงในร่มได้นะคะ หากเพื่อนๆที่กำลังมองหาไม้อวบน้ำที่เลี้ยงในร่มนะคะ ก็ได้นะคะ และนำไปเลี้ยงฮาโวเทียได้นะคะ ถ้าเกิดว่า บ้านเราเนี่ยมีร่มเยอะนะคะ ประมาณนี้หากเลี้ยงรวมๆกันแล้วเราสามารถจัดให้เขาอยู่ใน มุมแดดน้อยๆได้เลยนะคะ คือ ไม่ได้ต้องการแดดมากไปนะคะ นกจะพูดบ่อยหน่อยนะ เรื่องไม่ให้โดนแดดมากนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆที่นกเลี้ยงเนี่ยนกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือเราก็เอาไปโดนแดดมาฟอร์มสวยๆ พอไปโดนแดดก็ ไปหมดเลยค่ะ ไม่เหลือเลยนะคะ ต่างจากไม้อวบน้ำชนิดอื่นๆนะคะ สรุปคือการเลี้ยงนะคะ เลี้ยงแดดแรงจะไม่สวยนะคะ เอาแดดเช้าๆก็เพียงพอแล้วนะคะ งดแดดบ่ายดีที่สุดนะคะ ถ้าใช้สแลนลดแสงควรลดความเข้มลงสัก 60-70% เนาะ ประมาณนี้นะคะ มาถึงเรื่องดินปลูกฮาโวเทียนะคะ จริงๆแล้วเราก็สามารถใช้ดิน ที่ปลูกแคคตัสได้นะคะ บางคนอาจจะมีสูตรดินเฉพาะของฮาโวเทีย ก็ไม่ว่ากันนะคะ มีสูตรมากมายนะคะ แต่ไม่มีสูตรที่ดีที่สุดนะคะ คอนเซปต์เดียวกันก็คือว่าควรเป็น ดินที่ระบายน้ำได้เร็วนะคะ ไม่ใช่ระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ต้องระบายน้ำได้เร็วนะคะ ไม่ควรใช้ดินสวนเพราะว่าชื้นเกินไป ควรใช้ดินระบายน้ำได้เร็วนะคะ นั่นคือดินปลูกไม้อวบน้ำหรือว่าปลูกแคคตัส ก็ได้นะคะ จะซื้อ ดินแคคตัสก็ได้นะคะ แบบสำเร็จก็ได้นะคะ จะผสมเองก็ได้นะคะ ถามว่าทำไมดินต้องโปร่งนะคะ ก็เพราะว่าในธรรมชาติของไม้อวบน้ำเนี่ย การเติบโต ของเขาเนี่ยมากับสภาพดินแบบนี้นะคะ ดังนั้นการเลี้ยงนะคะต้อง จำลองดินให้เป็นแบบที่สายพันธุ์เขาคุ้นเคยนะคะ สำหรับสูตรดินของนกส่วนตัวนะคะ ก็คือชอบที่จะเลี้ยง ฮาโวเทียด้วยดินที่แบบเป็นดินที่โปร่งกว่าแคคตัสนิดนึงนะคะ ก็เกือบๆจะเท่ากับซัคคิวเลนต์เลยนะคะ โดยนกจะผสมหินภูเขาไฟเบอร์เล็กสุดเข้าไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ มาถึงการรดน้ำนะคะ เมื่อเทียบกับแคคตัสแล้วนะคะฮาโวเทียต้องรดบ่อยกว่านะคะ รดบ่อยกว่าแคคตัสสาเหตุเป็นเพราะว่าฮาโวเทียเนี่ยมีใบนะคะ ในใบจะมีปากใบไว้คายน้ำนะคะ ไว้คายนะคะ คายน้ำ เทียบกับปากใบของกระบองเพชรแล้วนะคะ ใหญ่กว่ามาก ดังนั้นเขาจะคายน้ำเก่งกว่าแคคตัส นั่นคือเหตุผลว่า เราอาจจะต้องรดน้ำบ่อยกว่า พวกแคคตัสเองนะคะ วิธีรดน้ำที่ดีที่สุดคือควรรดเมื่อดินแห้งนะคะ รดให้เพียงพอนะคะ จะรดจากหน้ากระถางหรือว่าจุ่มทั้งกระถางก็ได้นะคะ คือจุ่มทั้งกระถางนี่คือวางไว้สักประมาณ 5 นาทีแล้วก็ยกขึ้นนะคะ รดแล้วนะคะ ไม่ต้องรดซ้ำอีกนะคะ อย่ารดทุกวันนะคะ รดเมื่อดินแห้งนะคะ หรือ เมื่อไม่ต้องหรือเมื่อสังเกตเห็นว่าใบเขาเนี่ยเริ่มเหี่ยว คือใบตรงนี้เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ เราก็รดได้นะคะ ไม่เป็นไรตรงนั้นนะคะ เขาก็จะคืนกลับมาอีกนะคะ อย่ารดทุกวันนะคะ ก็ถ้าใบเหี่ยวคือสัญญาณที่ดีบอกว่าเขาต้องการน้ำนะคะ แต่ถ้าใบสีไม่ไหม้นั่นก็คือเป็น ใบที่โดนแดดเยอะแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวตายนะคะ ใบเหี่ยวเดี๋ยวก็ได้น้ำก็ฟื้นกลับมาได้นะคะ ไม่เหมือนกับ ใบไม้อื่นๆที่เหี่ยวแล้วเหี่ยวก็คือจะตายนะคะ แคคตัสกับพวกพืชอวบน้ำนี่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาตรวจดิน นกว่าเราน่าจะรดสักประมาณ 5 วันรดครั้งหนึ่งนะคะ ก็รดให้ชุ่มไปเลยนะคะ รดบ่อยกว่าแคคตัสนิดนึงนะคะ แต่อาจจะตรวจดินดูก็ได้นะคะ จริงๆคือถ้ารดพร้อมๆกับแคคตัสหรือว่า 7 วันรดครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็อาการเหี่ยวก็จะเกิดขึ้นได้ แต่เวลาเรารดขึ้นมาอีกสักแป๊บนึงอะค่ะ วันหนึ่งเขาก็จะฟื้นคืนกลับมาได้เองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ดินไปแล้วน้ำไปแล้วแดดไปแล้วก็ครบแล้วนะคะสำหรับฮาโวเทีย ฮาโวเทียเนี่ย จัดเป็นพืชตระกูลเดียว กับ ว่านหางจระเข้นะคะ คนละตระกูลกับแคคตัสนะคะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปแนะนำฮาโวเทียนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกบ้างไม่เป็นไรเนาะ ให้อภัยกันนะคะ เพราะว่าบางทีก็รีบพูดหน่อยไม่อยากใช้เวลานานนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนกนะคะ ขอบคุณค่ะ